คุณไปถามนักแสดงศิลปะสิว่าถ้ามีผู้ชมบางคนทำเรื่องน่าเกลียดขณะที่เขาแสดงและเขาจะยุติการแสดงไหม เป็นไปไม่ได้ ถึงแม้จะมีผู้ชมไม่ให้เกียรติฉัน ฉันก็ต้องทำหน้าที่ของฉันต่อไป
คุณเว่ยครับ เหตุการณ์เมื่อครึ่งปีก่อนตอนอยู่ที่สตูดิโอขณะคุณกำลังแสดงศิลปะเปลื้องผ้า เคยถูกลวนลามใช่ไหม
ค้านครับคำถามไม่มีผลต่อคดี
มีผลแน่นอนเพราะเรื่องนี้จำเลยเคยมีประสบการณ์ จำเลยมีประสบการณ์เกือบถูกลวนลาม ดังนั้นจำเลยคิดว่าเวลาแสดงมีผู้ชายเข้าใกล้จำเลยจะถูกลวนลาม
ค้านครับ
คำค้านไม่มีผลทนายฝ่ายโจทก์เชิญถามต่อ
จำเลย คุณยังไม่ตอบคำถาม
ใช่ค่ะ เมื่อครึ่งปีก่อนตอนฉันกำลังแสดง เกือบถูกผู้ชายคนหนึ่งลวนลามเพราะมีคนบางคนที่พวกเขาไม่เข้าใจว่าศิลปะบนเรือนร่างสื่อความหมายอะไรหลายคนคิดว่าการเปลื้องผ้าคือเรื่องเกี่ยวกับทางเพศคุณจะให้ฉันก้มหน้ายอมรับงั้นเหรอ ฉันคือผู้เสียหายนะ
ผมอยากพิสูจน์ว่าเพราะเรื่องนี้คุณอ่อนไหวเกินไป โจเย่าไท่ลงมือในกระเป๋ากางเกงแค่จะเกาคุณว่าทำอนาจารเขาแค่พูดว่าการโฉมคุณลามกต่ำทรามฉันจะสั่งสอนเขาเดินไปหาคุณคุณก็ว่าเขาจะลวนลาม เขาก็พูดชัดเจนแล้วว่าเขาแค่จะใช้คำพูดต่อว่าคุณ
เขาเป็นคนปากกับใจไม่ตรงกันการกระทำเต็มไปด้วยความสกปรก สิ่งเหล่านี้ฉันรู้สึกได้อย่างแท้จริง
ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณแต่คนส่วนใหญ่คิดว่าการแสดงของคุณคือการแสดงลามกอนาจารไม่ใช่ศิลปะ
ค้านครับทนายฝ่ายโจทก์ตัดสินลูกความอย่างไร้เหตุผลโปรดถอนคำพูด
คำค้านมีผลขอทนายจำเลยโปรดเข้าใจการแสดงศิลปะใดๆกฎหมายยากชี้ชัดมันเป็นการจำกัดอิสระศิลปะ
ขออภัยครับ ผมขอถอนคำพูดจำเลยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นพวกคุณใช้ความรู้สึกส่วนตัว แล้วทำร้ายผู้อื่น โดยอ้างว่าจะป้องกันตัว ที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดคุณทำร้ายร่างกายโจเย่าไท ผมมีใบรับรองแพทย์มายืนยันศาลที่เคารพผมหมดคำถาม
ทนายจำเลยมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ยังไม่มีครับศาลที่เคารพ
ทนายฝ่ายจำเลยศาลขอแจ้งว่ากับเหตุผลที่ว่าจำเลยกระทำเพื่อป้องกันตัว ศาลเห็นด้วยกับทนายฝ่ายโจทก์ดังนั้นต้องหาหลักฐานด้วยเหตุผลมาเพิ่มเติมถ้าหาหลักฐานใหม่มาไม่ได้การนัดไต่สวนครั้งต่อไปหลังสองฝ่ายกล่าวสรุปศาลจะตัดสิน
เคารพศาล
ผลคดีนี้เราจะแพ้ ผู้พิพากษาคะ คุณรู้ว่าคุณไม่เหมาะจะเข้ามาตรงนี้
พวกเรามาขอเวลาเพื่อจะพิสูจน์ว่าเรื่องนี้เป็นการป้องกันตัวครับ
เพราะคดีนี้หลักฐานชัดเจน ทั้งส่งฟ้องจนถึงไต่สวนใช้เวลาไม่นาน ขอเวลาให้เราทำการสรุปสำนวนคดีได้ไหม
พวกคุณจะใช้วิธียื้อเวลาผู้พิพากษาแจ้งชัดเจนว่าจะตัดสินคดีหลังสรุปสำนวน
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอยู่ที่ผู้พิพากษา ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณทนายหัว
พวกคุณรุกผมก็ต้องตั้งรับ ก่อนเริ่มการไต่สวนผมขอให้ไกล่เกลี่ย หากพวกคุณไม่ยอมรับคดียืดเยื้อก็สิ้นเปลืองงบหลวงผู้พิพากษาท่านก็ทราบ
สาเหตุที่ลูกความของผมไม่ยอมรับการไกล่เกลี่ยนอกศาลสาเหตุที่ลูกความผมยืนยันจะสู้ ยอมรับไม่ได้ที่กลายเป็นฝ่ายผิดเพราะอะไร เพราะปกป้องศักดิ์ศรี
พอแล้วไม่ต้องพูด ฉันไม่ค่อยสบายเพราะคุณยิ่งทำให้ปวดหัว ช่วงบ่ายจะขอลาไปหาหมอ เดี๋ยวค่อยไต่สวนคดี
ขอบคุณค่ะ เป็นไง